เคล็ดลับนักขายนะคะ ข้อแรกที่สำคัญที่สุดเลยก็คือการเปิดใจค่ะ การเปิดใจลูกค้าก็คือการที่ทำให้เขาเนี่ยพร้อมที่จะรับฟังเรานั่นเองนะคะ การเปิดใจก็คือการทำให้เขาสบายใจนั่นเอง วิธีการเปิดใจนะคะก็ง่ายมากๆเลยนะคะ เราใช้การตั้งคำถามค่ะ ให้ลูกค้าเนี่ยเล่าสิ่งที่เขาพอใจ สิ่งที่เขาพึงพอใจ สิ่งที่เขาภูมิใจนะก็ตามนะคะ ที่ลูกค้าเนี่ยได้เล่าสิ่งที่เขาพอใจ สิ่งที่เขาพึงพอใจ และเขาประทับใจแล้วเนี่ยเขาก็จะพร้อมที่จะยอมรับฟังเรานะคะ เพื่อจะ present หรือว่าเราจะคุยสิ่งต่างๆให้เขาฟังเนี่ยเขาก็จะเปิดใจรับฟังเรามากขึ้น
เทคนิคการขายข้อที่2นะคะก็คือการเลือกสินค้ามาขายนั่นเองค่ะ การที่เราจะเลือกสินค้ามาขายนะก็คือต้องเป็นสินค้าที่มาจากตัวเรานั่นเองนะคะ เราจะต้องเคยใช้มันนะคะ การที่เราเนี่ยจะสามารถที่จะขายสินค้าตัวไหนได้แล้วเนี่ยถ้าคุณไม่มีความเชื่อในสินค้านั้นเนี่ยสินค้าตัวนั้นก็จะขายยาก คนซื้อเขาดูออกนะคะว่าคุณเคยใช้หรือคุณไม่เคยใช้มันมานะคะ ตอนนี้เนี่ยหมดยุคแล้วนะคะกับการที่เราจะใช้ดาราหรือพรีเซนเตอร์เนี่ยมาโปรโมทสินค้าตัวนั้นนะคะ ตัวคุณเองนั่นแหละค่ะจะเป็นคนขายที่ดีที่สุด ดังนั้นสินค้าที่คุณจะเลือกมา คุณจะต้องมีความรู้ในสินค้านั้น และสามารถให้คำปรึกษาเกี่ยวกับสินค้านั้นได้นะคะ เคล็ดลับนักขายข้อที่3นะคะ คุณต้องมองให้ไวและพิจารณาให้เร็วค่ะ ว่าใครคือผู้มีอำนาจในการตัดสินใจ เช่นนะคะ เกิดมีสามีภรรยา2คนมาซื้อสินค้าของคุณเนี่ยคุณต้องมองว่าใครมีอำนาจในการจ่ายตังค์และคุณก็มุ่งที่จะโฟกัสคนนั้นนะคะ เป็นหลักนะคะ ถ้าคุณไปโฟกัสผิดคน คนคนนั้นไม่มีอำนาจจ่ายตังค์แม้เขาจะชอบสินค้าคุณสักเท่าไหร่อยากจะซื้อสักเท่าไหร่เขาก็จะต้องไปถามคนที่มีอำนาจในการจ่ายตังค์อยู่ดี ดังนั้นเนี่ยมองให้เร็วพิจารณาให้ถูกคนนะคะ คุณก็จะได้ออเดอร์นั้นค่ะ ถ้าชอบนะคะ ฝากกดหัวใจนะคะ แล้วก็กดแชร์นะคะ ขอบคุณค่ะ